สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์ KM Social เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ยอดคอมเมนต์หรือยอดรีวิวนะคะ ที่นี่ก็มีหมดเลย และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า KM Social นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่อันแรกกันเลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็สามารถไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินด้วย Google กันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปตรงบริการเติมเงินกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางเลย ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่ 3 ก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการแล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลยค่ะ เมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันนะคะ เราก็จะคลิกไปตรง TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ โปรไฟล์ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะไปตรงหมวดหมู่กันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ และในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกหลากหลายบริการเลยค่ะ ส่วนลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้า TikTok นะคะ แล้วก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 แล้วกันนะคะโดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 18 นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 15 บาท เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ และเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติคำสั่งซื้อกันนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ก็คือระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเอง และทุกคำสั่งซื้อนะคะ เขาก็จะมีประวัติคำสั่งซื้อให้ดูชัดเจนเลย สามารถเช็คได้ตลอดเลยนะคะ ว่าทำถึงขั้นตอนไหนแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าจะหายหรือว่าจะโดนโกงเลยนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะได้ใช้บริการสะสมครบ500 บาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์จีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลยฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขนะคะ รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะคะ เราก็จะไปตรงแนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปที่ข้างล่างลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรา เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5%กันเลยนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ 100 บาทกันอีกด้วย และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์เกมโซเชียลนะคะ และทุกออเดอร์ของเพื่อนคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งใช้ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยค่ะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าต้องการให้ช่วยจัดการนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะมีทีมแอดมินนะคะพร้อมดูแลตลอดเวลาเลย ติดต่อได้ง่ายตอบไว24 ชั่วโมงเลยนะคะ ช่วยเหลือได้ทุกเรื่องเลยทั้งเรื่องเทคนิควิธีใช้วิธีเติมเงินหรือคำสั่งซื้อที่ติดขัดนะคะ แล้วก็จะเข้าไปตรงติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถแจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำมาใส่ในช่องนี้กันได้เลยนะคะ และในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ไปที่ Attach File กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่ต้องการ แล้วก็ไปที่ส่งตัวกันได้เลยค่ะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์นะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสแกน QR Code กันตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็แจ้งปัญหากับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok นะคะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราก็มีอยู่ 7 คนนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะตัดภาพไปเจอกันอีกครั้งคือตอนที่ยอดผู้ติดตามของเราขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์เกมโซเชียลกันได้เลยนะคะ และในวันนี้นะคะเราผู้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ